สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ของน้องต้นข้าวทุกท่าน เอาบรรยากาศคิวแสดงวันที่ 8 สิงหาคม 2568 น้องมีคิวแสดง 2 งานสำหรับงานแรกเวลา 13 นาฬิการับเชิญตามหนังสือราชการงาน ART EXHIBITION โรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้าเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครงานที่ 2 เวลา 21 นาฬิการักห่วงใยมอบดวงใจให้แม่ บริเวณด้านหน้าโลตัสสุขาภิบาล 3 แขวงมีนบุรี กรุงเทพมหานครค่ำคืนนี้ มาเป็นกำลังใจให้หนูกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่รักของหนู แม้ว่าวันนี้ร่างกายน้องจะมาไม่เต็มร้อยแต่ใจน้องเกินร้อยค่ะเนื่องจากน้องไม่สบายมากเสียง ไม่ค่อยมีแต่น้องก็ยังอยากมอบบทเพลงให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังค่ะ วันนี้น้องทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ดูไปน้ำตา ไหลไปถึงในความสู้ความเก่ง เกินเด็ก 12 ปีสมกับทีมงานเรียกหนูว่าหัวหน้าข้าว ไม่ได้เรียก เพราะหน้าที่แต่เรียกคำนี้ด้วยความรับผิดชอบจริงๆ พ่อพ่อแม่แม่ส่งกำลังใจให้หนูหายไวๆนะลูก หนูขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านที่ช่วยหนูร้องทุกเพลงหนูสัญญาจะรักษาตัวให้ดีแล้ว กลับมาร้องเพลง เพราะให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังอีกหนูขอขอบคุณจ้า เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศน้องขึ้นเวทีโรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้าด้วยกันนะครับ เชิญครับ
เดี๋ยวขอเช็คเสียงดีกว่าว่าตอนนี้มอไหนอยู่ในหออยู่ในโดมอเนกประสงค์เยอะที่สุด ขอเช็ค sound เสียงหน่อยแล้วกันเนาะ ขอน้องเล็กสุดก่อนขอฟังเสียงน้องเล็กสุดก่อนนะคะว่าตอนนี้อยู่ในโดมอเนกประสงค์เยอะหรือยังนะขอเสียงมหนึ่งหน่อยค่ะ โอ้โห สุดยอด เยี่ยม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 มสองหลับหรือยังนะมสองขอเสียงมสองหน่อยค่ะ โอ้มสองก็ไม่ยอมแพ้ส่วนใหญ่มสองอยู่ฝั่งนี้ เริ่มโตขึ้นมาหน่อยพี่มสามไม่รู้ว่านะคะเสียงยังเหลืออยู่หรือเปล่านะคะเพราะว่าได้ข่าวว่าพี่มสามขึ้นหอประชุมรอบเช้าไปจำนวนมากขอเสียงพี่มสามหน่อยค่ะ
อันนี้ครูสอง อยากจะรู้จริงๆว่าที่เนี่ยครูประมาณ200คนเธอจะเหมาเวทีอยู่คนเดียวเหรอ
ก็ไม่มีใครกล้าไล่หนูนะคะหมอ
เอาเช็คเรตติ้งหน่อยใครเป็นแฟนคลับครูสองหน่อยกรี๊ดหน่อย ใครเป็นแฟนคลับ TikTok พอกรี๊ดหน่อย
โอ้โหยอมแพ้เลยนี้
พอๆกันพอๆกัน
อ๋อ โอเคค่ะ
ไม่มีอะไรก็เห็นแขกผู้หลักผู้ใหญ่มากันเยอะแล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ได้ เกียรติกับทางเรียน
ไม่นะคะไม่อย่ามาแกล้งนะคะไม่อย่าแกล้งผอหนูนะคะ พอสลับกันไหมคะ สลับไมค์กันไหมคะ มาแล้ว นะคะผอบอกว่าครูพัฒสอนยึดเวทีอยู่คนเดียวเพราะว่าไม่มีใครกล้าแย่งไมค์ครูพัฒสอนเลยค่ะ มีใครอยากมาแย่งไมค์ครูพัฒสอนไหมคะ มีใครอยากมาร้องอะไรดี อะไรนะ ยายเล่น โอ้ ร้องเองแล้วก็ใส่ดนตรีเองด้วยไหม ยายเล่นตอนสาวๆ ข้าวกาคงสมวัยเอ้าฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแก่ได้ไวจากพอดีเอ้าอาทุ่มตรงแต่งตรงเยื้องกายอาชักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดีเอ้าลมหนาวก็พัดไม่ยามราตรีเย็นเล่นโซพีก็ออกมาที่แข่งรำขอบคุณค่ะ นี่เครื่องดนตรีหน้าเวทีเยอะเลย
เอากล่องบริจาคมาให้ครูสอนหน่อยเพราะว่ารู้สึกโฆษณาเยอะ ครับวันนี้ก็อย่างที่ได้นำเรียนแล้วก็เรามีกิจกรรมดีๆเนาะนานทีปีครั้งที่ได้มีโอกาสจัดกิจกรรมแบบนี้แล้วก็ได้รับเกียรติจาก ทางแขกผู้หลักผู้ใหญ่ทั้ง เครือข่ายทางโรงเรียนมาให้เกียรติกับทางโรงเรียนเป็นอย่างดีเลยนะขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยตอนนี้น้องต้นข้าวมาแล้วนะเดี๋ยวพร้อมไม่รู้พร้อมยังถ้าพร้อมก็ขึ้นมาได้เลยลูก เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย
ได้
น้องต้นข้าวก็เป็นนักเรียนเหมือนพวกเรานั่นแหละนะเป็นเด็กนักเรียนเหมือนพวกเรา มีซาวตุ้มตุ้มตุ้มหน่อยไหม
เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
อันนี้ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมลูกใช่ตัวจริงเสียงจริงไหม ใช่ไหมลูก ใช่ไหมเนี่ย
ใช่หรือเปล่าคะ
ใช่หรือเปล่าคะใช่ไหมใช่ใช่ขอเสียงหน่อย คืองี้ นะตอนนี้น้องต้นข้าวผมทำงานทุกวันทุกวันเลยนะพอ เริ่มมีคนรู้จักเยอะก็ออกเดินสายไปร้องเพลงแต่วันนี้อาจจะร้องเพลงได้ไม่เต็มร้อยสักหน่อยเพราะว่ามีอาการแล้วลูกลองเล่าให้
ค่ะ
แขกผู้ใหญ่ได้รับฟังแล้วก็เพื่อนๆน้องๆพี่ๆฟังหน่อย
ไม่สบายค่ะแล้วก็ มีไข้นิดหน่อยแล้วก็เสียงแหบๆค่ะก็เลย แต่ว่าลองร้องบนรถตู้แล้วก็คุยกับคุณหนูว่าน่าจะร้อง อยากร้องหนูอยากร้อง
เอาสักเพลงเดี๋ยวร้องอันนี้เดี๋ยวร้องคู่กับผอ.กันแล้วกัน
ใช่ ได้ค่ะ
เอาเพลงร้องคู่กับผอ.นะนี่ไม่ได้นัดไม่ได้อะไรนะเอาเป็นว่าเรื่องศิลปินมันมีอยู่ร้องได้ร้องได้เอาเพลงที่พวกเราน่าจะรู้จักเอาเพลงคลื่นกันแล้วกัน
ค่ะ
เพลงที่ร้องคนละท่อน
แต่หนูแบบว่าท่อนไหนหนูแบบเสียงไม่พอ ก็ส่งให้ผอ.นะคะ
ได้
ทุกท่อนเลยได้ไหมคะ
แล้วก็สุดท้ายนะเดี๋ยวได้ค่าแดงเนี่ยเอามาแบ่งกันด้วย <laughs> มาร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน
ผอ.ค่ะหนูขออนุญาตขอบคุณก่อนดีกว่าค่ะ
เชิญ
หนูขอขอบคุณผอ.วีรชัยนะคะ ผอ.ก็ให้โอกาสหนูนะคะมาวันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆโรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่เดินทางมาพบหนูนะคะ วันนี้หนูก็ไม่สบายนะคะ ต้องขอกราบประทานอภัยจริงๆนะคะ ขอบคุณผอ.มากๆนะคะผอ.เป็นคนเมืองกาญบ้านเดียวกับหนูใช่ไหมคะ
ฉันน่ะเป็นคนเมืองกาญตั้งแต่เกิดเธอเพื่อนเมืองกาญหรือเปล่า
หนูต้องพูดยังไงหนูก็เป็นคนเมืองกาญเหมือนกันค่ะ
พอเป็นคน
คนเมืองกาญหน้าตาดีทุกคนใช่ไหมคะ
ใช่คนเมืองกาญหน้าตาดีฟังเพลงแบบฟังเพลง
ค่ะ
ช่วยร้องได้นะช่วยเป็นกำลังใจให้น้องวันนี้น้องยังไม่สบายจริงๆแต่ผมก็จะช่วยด้วยอีกแรงหนึ่งนะครับ ใครมีโทรศัพท์ฉายไฟหน่อยใครมีโทรศัพท์ฉายไฟ คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่เป็นคนไกลไกล กันไป แต่ก็ไม่ได้คิดกันกว่านี้
จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลไกล ทุกที แค่เจ็บอย่างนี้ให้ทนดีอย่างไร
มีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้ บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนปืนที่คอยสาย ให้รอยช้ำจางหาย ให้ทรายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจ
ของเธอได้ไหม ที่ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี
แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ให้ทำหัวใจของ
ฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ให้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานๆแค่นั้นก็ดีใจ
โอ้มีลูกโป่งด้วย
จะดีมากเลยนะคะถ้ามีคนโบกไม้โบกมือให้เรานะคะผอ.น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะ ไม่ต้องทำ
อะไรเพื่อฉัน ให้เธอเพียงรักมันก็พอ ไม่เคยคาดหวังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยจะขอถ้าเธอไม่เกรงใจ เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวอย่างรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาให้รอยช้ำจางหาย
ให้สายได้สวยดังเดิม มาช่วยกันแค่ปล่อยให้ฉันดูใจของเธอได้ไหม
ดังอีกได้ไหมคะ
ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม
แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง
ให้ทั้งหัวใจของ
ฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยังดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานๆแค่นั้นก็ดีใจ
เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือน
แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ให้ทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยังดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานๆแค่นั้นก็ดีใจ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะผอ.ค่ะ
จ้ะ
หนูเสียงไม่ได้เลยจริงๆ
โอ้นี่ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แต่ว่า อะไรนะคะ
ได้อยู่ได้อยู่
แต่ว่าพอมาแล้วก็หนูขอร้องให้ฟังให้เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆผอ.อีกสักหนึ่งเพลงนะคะ
ได้เพลงอะไรดี
ผอ.ช่วยหนูร้องด้วย
ได้
อีกสักหนึ่งบทเพลงเพลงวันที่ได้คำตอบค่ะ ถึงกับเกาหัวกันเลยทีเดียวนะคะ
เดี๋ยว
ค่ะ
เอาเพลงนี้ได้ไหมเอาเพลง
อะไรคะ
จำได้นี่ก็เป็นแฟนคลับอยู่นะเพราะตอนเด็กๆเนี่ยก็เห็นต้นข้าวเขาอยู่เป็นน้องที่น่ารักมากนะ ช่วยคุณยายอยู่กับคุณยายแล้วก็ ไปร้องเพลงเปิดหมวก
ใช่
วันนั้นฉันให้เธอ50 บาทเธอเอาคืนฉันมาเลย
อ้าวต้องผอต้องให้เพิ่มนะคะ
พอจะไหวไหมถ้าไหวก็ช่วยร้องถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นเพลงดาวเรืองดาวโรย
อ๋อ
พอได้ไหม จำได้ว่าเพลงดาวเรืองดาวโรยนี่เป็นร้องครั้งแรกเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ครั้งแรกที่ได้แชมป์
แต่ผอช่วยหนูได้ใช่ไหมคะถ้าผอช่วยหนูหนูก็ร้อง
ได้
ได้ค่ะเดี๋ยว
ช่วยหน่อยพอได้ไหมคุณครู
หนูเดี๋ยวให้คุณนิวหาเพลงสักครู่นะ มาแล้ว
มาแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่ได้ แชมป์ครั้งที่หนึ่งรายการดวลเพลงชิงทุนถ้าใครติดตาม
ค่ะ พี่ๆจะรู้จักกันไหมคะเนี่ย ตอนทำนา ข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อเขาเฟืองเรือง
เป็นดาราผ่านห้องหนังสือ
เปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว ดาวเรือง เรืองรอง แมวจ้องแมวมองความผุดผ่องแผ้วพราว ทำเดินโย กันเที่ยวคราว ด้วยข้าสาวใหญ่ พาไปลองผ่าน ถ่ายนะ แม่ ถ้าเกิดจ้าแต่ข้านั้นภูมิใจ นิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องอายขึ้นมา น้ำดาวเรือง น้ำแววดาว สิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับนา น้ำดาวเรืองนอนให้หนุ่มสาวมา เรียกพี่มา ดาว สปิริตนักร้องเต็มร้อยมากนะคะ
เสียงไม่อำนวยเลยค่ะจริงๆ
ไม่เป็นไร เราถือว่าเรามีสปิริตเต็มที่
อยากร้องเพลงให้เต็มที่กว่านี้นะคะไหนๆได้มีโอกาสมาทั้งทีแล้วเป็นครั้งแรกด้วย ถ่ายหนังแม่ ถ้าเขินจ้าแต่ถ้านั่งภูมิใจ นิจา ข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป มองขยายขึ้นมา ดาวเรือง งามแววดาวสิ้นสุดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับหน้า ดาวเรือนร้อนให้หนุ่มแซวมา เรียก
ขอเสียงปรบมือให้คุณครูด้วยจ้า
ขอบคุณค่ะ น้องต้นข้าวเรียนเชิญรับรางวัลค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีพวงมาลัยมาแล้วนะคะมีช่อดอกไม้ด้วยเดี๋ยวถ่ายภาพนิดนึงนะคะ ถ่ายภาพนิดนึงเนาะ มีช่อ ระวีวานด้วยนะคะ สำหรับพวกเราค่ะที่อยากมอบรางวัลมอบกำลังแรงใจให้กับน้องต้นข้าวนะคะ สามารถมามอบ เอามาให้คุณครูด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณครูเดี๋ยวคุณครูช่วยหนูอีกสักหนึ่งบทเพลงดีไหมคะ
เพลงอะไรดีคะลูกครูจะร้องได้ไหม
หนู อยากร้องให้ได้มากที่สุดแต่เสียงหนูแบบ
เดี๋ยวรับเดี๋ยวหนูรับดอกไม้ค่ะ
ไม่อำนวยเลยนะคะ
โอเคค่ะเพลงอะไรเอ่ย
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคุณครูอยู่ช่วยหนูอีกสักหนึ่งบทเพลงนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะรับพวงมาลัยก่อนลูก
ขอบคุณค่ะ
เด็กสามารถมอบดอกไม้มอบพวงมาลัยมอบกำลังใจให้กับน้องต้นข้าวได้นะคะ
เพื่อนเพื่อนพี่ๆช่วยหนูร้องด้วยนะคะ
ชื่นชมน้องมากนะ
วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา
ช่วยกันร้องไงลูก
วันที่มีแค่เราจะอยู่เคียงข้างกัน
ขอดังกว่านี้อีก
วัน ที่พระจันทร์ลุกตามวันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝัน วันนั้น เราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆอยู่ร่วมทุกข์มากกว่าสุข ยังไงก็รักเขาไม่เคยทิ้งกัน ยังปลอบใจกันทั้งที่ร้องไห้
ช่วยกัน
คุณครูคะ
แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร แต่สุดท้ายดังๆหน่อย เดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ รักแท้ เป็นแบบไหนวันนี้ เราได้คำตอบ เก่งมากลูกเก่งมาก
สุดท้าย
ใครร้องได้ช่วยร้องหน่อยเร็ว
ท่อนนี้พร้อมกันนะคะ ดังอีกได้ไหมคะ สุดท้ายเป็นอะไร สุดท้ายเป็นอะไร วันนี้ รักว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ รักแท้ เป็นแบบไหนวันนี้พร้อมกัน เสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยจ้า พี่พี่เทพศิรินทร์ร่มเกล้าทุกคนนะคะ หนูก็เป็นนักเรียนอยู่บ้านนอกนู่นเลยนะคะ
ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
โอเคคุณครูขออนุญาตสัมภาษณ์แล้วกันเนาะเผื่อมี FC คนใหม่ๆที่อยากรู้จักน้องต้นข้าวมากขึ้นนะคะน้องต้นข้าวตอนนี้อยู่มไหนแล้วลูก
ตอนนี้อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ค่ะ
โรงเรียนศึกษาที่หนึ่งขอทราบชื่อโรงเรียนหน่อย
โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ค่ะโดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ
โอ้โหนะคะอันนี้คือน้องอยู่ม.1เองแต่ความสามารถเกินตัวไปแล้วตอนนี้นะคะขอสัมภาษณ์เพิ่มเติมได้ไหมว่าเริ่มร้องเพลงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่จำได้ไหมลูก
ร้องเพลงมาตั้งแต่หนูเริ่มพูดได้ เริ่มฟังเพลงอะไรเงี้ยค่ะเริ่มแบบรู้เรื่องก็ซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
อืม ก็คือคนรอบข้างชอบร้องเพลงใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะย่าด้วยอะไรเงี้ยค่ะด้วยความที่เขาเป็นนักร้อง แต่คุณครูขารู้ไหมคะว่าวันนี้หนูจะมาไม่ได้เลย
ค่ะ
ถ้าไม่ได้รับการ เชิญ
ค่ะ
จากท่านผอ.วีรชัยนะคะ ที่ส่งหนังสือไปหาท่านผอ.ดร.สมพงศ์นะคะผอ.หนู วันนี้หนูขอให้พี่ๆน้องๆชาวโรงเรียนเทพศิรินทร์นะคะปรบมือให้ผอ.วีรชัยหน่อยได้ไหมจ๊ะผอ.เป็นคนบ้านเดียวกันกับหนูนะคะ
ใช่
หนูขอบคุณผอ.มากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณผอ.สมพงษ์ด้วยนะคะผอ.หนูเอง
ที่
ที่
คือถ้าผอ.วีรชัย
ค่ะ
ทำหนังสือขอไปถ้าผอ.หนูไม่อนุญาต
ใช่ ค่ะ ใช่หนูก็ไม่ได้มา
หนูก็ไม่ได้มาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆหนูดีใจมากที่หนูได้มาแต่หนูแอบเสียใจที่หนูทำได้ไม่เต็มที่เพราะว่าเสียงมัน
ไม่เป็นไรลูกเท่านี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วใช่ไหมคะทุกคน
ขอบคุณมากค่ะ
เห็นไหมเนี่ยกำลังใจล้นหลามเพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องเสียใจไป
พี่ๆน่ารักกันมากเลยถ้ามีโอกาสหนูอยากมาใหม่นะคะอยากมาใหม่แล้วก็มาแก้ตัวให้ดีกว่าเดิม
ใช่ ค่ะ
หนูสัญญาว่าถ้ามีโอกาสนะคะหนูจะมาใหม่ แล้วก็ร้องให้เต็มศักยภาพนะคะร้องให้ครบ1 ชั่วโมงเลยเพลงเร็วๆอะไรมา
จับโจ๊ะมาเลยใช่ไหม
ค่ะพี่ๆจะเต้นกันไหมคะถ้าหนู ก็คือวันนี้น่าจะรอเต้นกันหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจแต่ว่าแบบ พยักหน้า
ใช่ใช่ก็คือที่นี่ก็คือ
ค่ะ
รอสายเอวที่นี่ก็ชอบเต้นกันมาก
อ๋อ คุณครูก็เหมือนแต่งชุดมารอด้วยไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะใช่วันนี้ก็คือเขาเป็นธีมเกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับละครสัตว์อะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ครูไม่ครูเป็นธีมลูกทุ่งหนูเห็นไหมลูกครูเป็นคนเดียวในงานมั้งที่ไม่เหมือนใครเลย
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณครูมากนะคะขอบคุณมากๆแล้วหนูก็ต้องขอโทษเพื่อนๆพี่ๆนะคะโรงเรียนเทพศิรินทร์นะคะร่มเกล้าทุกคนหนูไม่สบายจริงๆนะคะแล้วก็เสียงไม่มีเลยแต่ว่าจะมาแก้ตัวแน่นอนนะคะคุณครูถ้ามีโอกาสความเหมาะสมนะคะวันนี้หนูต้องขอบคุณผอ.วีรชัยอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้หนูต้องขออนุญาตนะคะขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องต้นข้าวสุปรียา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะน้องเป็นแชมป์68 สมัยดวลเพลงชิงทุนนะคะจากรายการโทรทัศน์นะคะทางช่องวัน 31
หนูขอขอบคุณเจ้าภาพ 8 สิงหาคม 2568 ที่ให้โอกาสหนูขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ชาวกรุงเทพมหานคร และจังหวัดใกล้เคียงพ่อพ่อแม่แม่ ที่เดินทางมาไกล เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูสนับสนุนหนูหน้าเวทีขอบคุณมากๆค่ะที่รู้ว่าหนูไม่สบายตั้งแต่ช่วงบ่ายก็ยังคงเดินทางมา เป็นกำลังใจให้กันจนแน่นลานขอโทษแฟนเพลงทุกท่าน ด้วยค่ะที่หนูไม่สามารถมอบเสียงเพลงแทนความสุขให้ได้เต็มที่ขอบคุณที่มาช่วย หนูร้องเพลงนะคะอบอุ่นและปลื้มใจมากเลย ช่วงสายวันนี้อาการป่วยของหนูดีขึ้นมากๆแล้ว ข้าขอบคุณทุกๆ ความห่วงใยที่ส่งมาถึงหนูในทุกๆ ช่องทางเลยข้าพักผ่อน วันหนึ่งก็หายแล้ว และต้องขอบคุณไปยัง FC แฟนเพลงทั่วประเทศไทย และในต่างประเทศที่คอยติดตาม support หนูอยู่ทางแพลตฟอร์มต่างๆ ขอบคุณข้อความที่ส่งมา เป็นกำลังใจให้หนูนะคะต้นข้าวสุปรียาขอลาป่วย